Okay, let's go.
ผม
สุขภาพเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ต่อมน้ำลายใช่ไหมฮะก็ยุบ ยุบยุบพองพอง
เอ้า
<laughs> ยุบหนอพองหนอครับความจริงก็ยังไม่ได้หายขาดครับผมไอ้ว่าเรียกว่า หายชั่วคราวก็แล้วกันครับคือ แต่ว่าล่าสุดก็ไปตรวจมาอีกตรวจละเอียดแล้วครับตอนนี้ก็ผลวินิจฉัยก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่าเป็นต่อมน้ำลายอักเสบนี่แหละก็คือเกิดจากการที่มีหินปูนไปอุดอยู่ในต่อมน้ำลายน้ำลายก็เลยออกไม่ได้มันก็เลยพองขึ้นมา วิธีที่ผมรักษาชั่วคราวก็คือผมก็จะไปแทงเข็มดูดน้ำลายออก เพราะว่าวิธีที่จะรักษาให้หายขาดจริงๆก็คือต้องอาจจะต้องผ่าเอาออกแต่ว่าตอนนี้ผมติดทำงานเยอะมากครับติดถ่ายซีรีส์ด้วยโปรโมทอันนี้ด้วยแล้วถ่ายรายการอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวรอให้มีจังหวะเพราะมันต้องพักประมาณเกือบเกือบเดือน ครับก็เลยเดี๋ยวรอก่อน
ตกใจไหมพอแบบพอมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วอะถ้าเกิดใครไปดูฟุตเก่าๆอะตั้งแต่ต้นปีอะมีเห็นบ้างแล้วมาแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงผมเป็นตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแล้วก็พอมาเป็นอ่ะก็มีคนมาพิมพ์หานะ หลายคนเป็นเหมือนกันลักษณะนี้แหละครับก็คือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบล่าสุดก็คือนิกกี้ส่งรูปมาอย่างนี้ของ
บวม
จะหายแล้วเหมือนกัน แต่บางคนก็หายขาดบางคนก็ไม่หายขาดอย่างของผมอะรู้สึกว่า จะไม่หายขาดก็ต้องไปผ่าออกแต่ตอนนี้ ยุบมาได้3 วีคแล้วก็หวังว่ามันจะยุบยาวๆครับ
มันเป็นอาการอยู่ๆก็เป็นหรือว่า มีเหตุ
ใช่ไม่มีคือหมอบอกว่าหาสาเหตุไม่ได้
อ่า
เหมือนกับมีหินปูเล็กๆเองครับไปอุดอะไรอย่างเงี้ย ก็วิธีแก้ก็คือผ่าออกซึ่งผ่าออกก็ไม่เป็นไรเพราะคนเรามีต่อมน้ำลายเยอะครับ
มันไม่ได้ส่งผล
มันไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพหรือว่าการทำงานอะไรเลยก็จะเห็นแต่มันก็ดูแล้วมันก็เห็นแล้วก็รำคาญลูกตาเราเองอ่ะมันก็ดูไม่
ก่อนจะตัดสินใจไปผ่าแบบจริงจังอะค่ะพี่บอยเราต้องไป follow up กับหมอทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ความจริงตอนนี้ผม follow up เรื่อยๆครับล่าสุดผมก็ไปตรวจละเอียดเลยเพราะว่าเอาพูดตรงๆสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือกลัวว่ามันจะเป็นเนื้อไม่ดี ใช่ไหมเราก็ไปตรวจไอ้ตรงนี้แหละ
เออ
ว่าโอเคยืนยันแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องเนื้อไม่ดีก็โอเคแล้วก็สบายใจไปเปาะหนึ่งเรื่องนั้นก็โอเคออกไป
แสดงว่าตอน
ละเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปตรวจมาได้ 4-5 วันเองครับ
คือมันมีความเสี่ยงอะไรเราถึงไปกังวลคิดว่าเป็นเนื้อไม่ดีพี่บอย
อ๋อก็พอมันมาอยู่ตรงคออะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นก้อนเนื้อไงมันเป็น น้ำก็คือน้ำลายน้ำลายใช่ครับใช่ครับ
เหมือนถุง น้ำอ่ะ ก็หายแล้วนะคะ
ครับประมาณนั้นหายแล้วหายแล้ว
รอเหมือนเดิม เนาะ
หายเปี้ยง
เกลี้ยงเลยนั่น อ่ะพี่บอยตอนนี้มาเล่นซีรีส์เป็นแนวแบบการเมืองแล้วมันสถานการณ์ตอนนี้มันคลุกรุ่นกันตลอดเวลา
ใช่
กลัวคนจะเอาไปเป็นมีมไปเป็นอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ยังขอยืนยันอีกทีนึงจากที่พี่หมูพูดว่าบทเรื่องนี้ถูกเขียนมาเป็นปี2ปีแล้วนะครับแต่เดี๋ยวพอที่มัน on air ไปอ่ะตอนถ่ายทำเราก็จะมีการพูดถึงบ้างนะว่าเอ้ยมันแอบจะคล้ายๆสถานการณ์ในปัจจุบันก็ขอยืนยันอีกทีนึงว่ามันไม่ได้มีการเอาสถานการณ์ปัจจุบันมาหยิบแล้วมาใส่ในบทไม่มี บทมันเขียนเสร็จมาเป็นปี2ปีแล้วซึ่งมันดันแค่ว่าบังเอิญจะมีความคล้ายคลึงกับสถานการณ์ปัจจุบันแค่นั้นเองเช่นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนเปิดเรื่องเลยก็คือเปิดมาปุ๊บก็ยุบสภาเลย
คล้ายคลึง
อ่
อ๋อ
อย่างเงี้ย
า
เลือกตั้งใหม่
โอ้โห
เออ
ไม่ต้องรอ4 เดือน
เออ
แล้วเรา
อันนี้คือเรื่องในซีรีส์
เรื่องในซีรีส์
ซีรีส์
ที่มันอาจจะเกือบจะไปสอดคล้องกับสถานการณ์จริงแค่นี้แบบโดยบังเอิญครับซึ่ง
อ่า
มันก็เวลาซีรีส์เรื่องนึงหรือละครเรื่องนึงอ่ะมัน ไม่ได้จำเป็นว่าต้องยกใครมาแต่ว่ามันก็เป็นแค่ภาพสะท้อน สังคมที่เกิดขึ้นแค่นั้นเองการยุบสภามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาเอาภาพสะท้อนที่เคยเกิดขึ้นนี่แหละมาเขียนเป็นบทซีรีส์ขึ้นมา
อ่า เออ
ซึ่งเราก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วว่าจะมีผลกระทบอะไรกับเราอะไรเงี้ย
ผมนี่คือเป็นแค่นักแสดงหนึ่งคนเท่านั้นที่
เออ
ผมได้เล่นตามบทบาทที่คนเขียนบทได้เขียนมาหากเกิดอะไรขึ้นติดต่อหมูอาซาว่า
เราไม่ได้มีการปรุงแต่งหรือใส่ inner ในความ
ไม่มีเพราะว่าเอาจริงๆครับพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองอ่ะซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเรา ทางคนเขียนบทรวมถึงผมเองที่เป็นนักแสดงด้วยอันนี้พูดจริงๆผมก็ไม่ได้ผลักแต่หมายถึงว่าเราเป็นนักแสดงเราต้อง save ตัวเองด้วยเหมือนกันเวลาอะไรก็ตามที่แบบ เราต้องระวังไม่ให้มันไปแตะต้องใครเอาอย่างนี้มันเป็นแค่ภาพสะท้อนที่จะเล่าเรื่องว่าอ๋อการเมืองมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้แค่นั้นเองครับใช่แต่ว่าไม่ได้ไปอ้างอิงถึงใคร
ยืนยันว่าสมมุติเนาะ
สมมุติ
สมมุติครับผมพี่หมูว่าอย่างนั้น
แต่เพลงซาวแท็กก็ร้องคนละครึ่งกับน้องเนาะ
ซาวแทร็กระหว่างบอยเบน
เออแบ่งกันคนละครึ่ง
แบ่งกัน ผมร้องนิดหน่อย
อ่า
ให้รู้ว่าร้อง
อันนี้อะไรอีกครับพี่นักข่าว
แม่คุณลองแม่คุณลอยว่า
อ๋อไม่ครบ100 วัน
เออ
เพิ่นนับเหรอเนี่ย
ไม่เพราะว่านนกุลแต่งงานก็ถึง
ใช่ แม่ครบ99 วันวันเสาร์นี้ครับ
โอ้
ก็คือคราวที่แล้วทำบุญ49 วันรอบนี้ก็ทำบุญ99 วัน วันเสาร์นี้ครับ
มีจะทำอะไรพิเศษไหมครับพี่บอย
อ๋อก็ไปถวายเพลแล้วก็ถวายสังฆทานที่วัดครับก็ไปกับในครอบครัวแล้วก็คนสนิท ไม่เข้าแล้วก็เข้าจากวันนั้นที่เห็นชัดๆแล้วก็หลังจากนั้นยังไม่มา ครับผมก็รอให้มาอยู่เรื่อยๆรอให้มาเรื่อยๆคิดถึงเรื่อยๆ
แต่ว่าบอยไม่ได้ใส่บาตรครบแล้วใช่ไหม
อ๋อใส่บาตรยังไม่ครบก็คือใส่บาตรทุกเช้าก็ยังมีอยู่ครับใส่เพื่อให้ครบ99 วันเหมือนกันตอนแรกเลยอ่ะที่ความตั้งใจแรกอ่ะ จะใส่ให้ครบ49 วันแต่พอคือสิ่งที่ทำทุกวันตอนนี้คือใส่บาตรแล้วก็ทำอาหาร1มื้อครับ
อ่ะ
ให้แม่กับป๋า ทุกวัน
ที่เอาขึ้นไปให้บน
ใช่ให้ที่หน้ารูปอะครับ ก็ตอนแรกอะที่เรียกว่าอะไรครับเป็นความตามความเชื่อเนี่ยเขาให้ทำ49 วันแต่พอเราทำครบ49แล้วผมก็คิดว่าเออไหนๆแล้วก็ทำให้มันครบ99ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำต่อมาถึง99เดี๋ยวพอครบ99เดี๋ยวคงคุยกับที่บ้านโอเคอาจจะไม่ได้ทำทุกวันแล้วแต่อาจจะเป็นอาทิตย์ละวันอะไรอย่างนี้ว่ากันไปครับผม
รู้สึกไงว่าถ้าแม่มองมาแม่ก็จะยิ้มอยู่บนฟ้าเพราะว่าลูกก็ดูแลตัวเองได้วันใหม่ขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความจริงแล้วผมก็เชื่อลึกๆว่า วันที่แม่เดินทางอ่ะเขาก็คงรู้แล้วแหละว่า ความจริงพวกผมก็สามารถที่จะ ดูแล ด้วยกันเองได้ในระดับหนึ่งไอ้ความเป็นห่วงมันเขาคงมีแต่ว่า ความจริงมันก็มีสิ่งที่เราพูดคุยกับแม่เยอะมากตลอดปี2ปีที่ผ่านมาเพราะว่าในสถานการณ์ที่คนเป็นโรคแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้ใช่ไหมมันก็มีการพูดกันบ้างครับในจุดที่ว่าแบบ เขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรแล้วว่าเพราะว่าเขาก็เห็นเราสามารถทำงานทำการ ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย ก็ ผมก็ไม่ได้หวังอะไรเลยหวังแค่ว่าเขาอยู่บนนั้นแล้วก็ สบายดี ก็คิดทุกครั้งครับเวลาที่ไปคุยกับแม่หรืออะไรเงี้ย สิ่งที่พูดอยู่ตลอดอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้เขาสบายดีสุขกายสบายใจ แค่นั้นเลยสิ่งที่ต้องการมากที่สุด
โอเคเนาะโอเคขอบคุณนะคะพี่บอย ถ่ายรูปหน่อยนะคะท่านขาสาวสอหนึ่งสอง โอเค
พี่ว่าขอกล้องนี้ หนึ่งสองสาม
Yes
yes
ขอแบบชัดเจนหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
พักไหนเนี่ย ตอนนี้หล่อทุกมุมแล้ว
กล้องนี้นะคะ
ไม่ต้องระวังแล้วหล่อทุกมุมแล้ว
เออ เขาพยายามต้องแบบ
เออ
ต้องพานตัวเองหน่อย
นะคะ